นักแสดงมากฝีมืออัค อัครรัตน์วันนี้ควงภรรยาแพท พัฒอรินเปิดชีวิตรักสุดเรียบง่ายเริ่มต้นจาก friend ใน Facebook ขยับสถานะสู่แฟนพร้อมไขข้อสงสัย เพราะอะไรถึงจดทะเบียนสมรสแต่ไม่จัดงานแต่งงาน ทั้งคู่จดทะเบียนสมรสแล้วเรียบร้อย อักจะแล้วเรียบร้อยตั้งแต่ปี 62 ตอนนี้ปี 68 ก็ 6 ปีตั้งแต่ก่อนพุทธเป็นคุณพ่อ จดทะเบียนกัน 6 ปีแล้วทำไมถึงไม่มีข่าวอะไรออกมาเลย อัก มันเป็นช่วงก่อนโควิดตอนแรกตั้งใจว่าจดก่อนแล้ว จะจัดงานแล้วมันก็ชนโควิดพอดี วันนี้คือวันครบรอบจดทะเบียนสมรสพอดี อัก พอดี ก่อนหน้านั้นคบกันมากี่ปี อัก 3-4 ปีก่อนจดทะเบียน ทำไมเลือกจดทะเบียนก่อนไม่เลือกแต่งงานก่อน แพท ตื่นขึ้นมาก็คือวันนี้ไปจดทะเบียนกันไปไหมวันนี้ว่าง ผ่านการเซอร์ไพรส์การจอแต่งงานสวมแหวนกันไหม แพท มีสวมแหวน อัก จริงๆจะมีทริปหนึ่งตั้งใจจะไปขอแต่งงานเขาที่นิวซีแลนด์ แต่ทริปนั้นที่ไปมันเกิดเรื่องเลยไม่ได้ขอก็เลยไปขอที่เวียดนามแทน มีการขอแต่งงานกันเกิดขึ้นแต่ก็ไม่ได้เป็นสายขอเสร็จแล้ว ต้องมาลงโซเชียลเรารู้กันสองคนทางครอบครัวเขาครอบครัวเราก็รู้เราก็จบแค่นั้นวันจดทะเบียน ก็ไม่ได้ไปดูฤกษ์จริงจังรู้สึกว่า มันเป็นการให้เกียรติเขาด้วยพร้อมแล้วก็จด อะไรที่ประทับใจกันทั้งสองฝ่าย อัก ตอนเด็กๆเราตั้งปณิธานไว้ว่า จะไม่มีแฟนอายุเยอะกว่า เพราะว่าด้วยความเราเป็นเด็กนิสัยเด็กถ้าคบเด็กโต ขึ้นมาจะพอดีกันกับช่วงที่เราพร้อมอันนี้ เป็นคนแรกที่อายุเยอะกว่า 3 ปี อายุเยอะกว่าดียังไงมัดใจเรายังไง อัก มันเหมือนเรามีแม่อีกคน หัวเราะ ปกติเราคบเด็กเราต้องคอยเอาใจวันสำคัญมื้อพิเศษ พอคบกันโตโตขึ้นเรื่องพวกนี้ก็กลายเป็นเรื่องยิ่งใหญ่กับเราขนาดนั้นกลายเป็นว่าความรู้สึก และการปฏิบัติกันต่อกันในทุกๆวันมากกว่าสำคัญกว่าเหมือนคบกับเขาแล้วชีวิตเราดีขึ้น จุดเริ่มต้นเจอกันยังไง แพท เป็นเพื่อนกันใน Facebook เขาเป็นเพื่อนของเพื่อนเราเหมือนเขา add Facebook มาคือเจอกันใน Facebook แต่ไม่เคยทักกัน add เป็น friend แล้วกลายมาเป็นแฟนกันได้ยังไง อัก วันหนึ่งเราไถ feed Facebook แล้วเจอโพสต์เขาขึ้นมาว่าเขาอยู่มาเลช่วงนั้นการเมืองมาเลมันแรงเราเห็นว่า มันมีเหตุการณ์ชุมนุมที่นั่นแล้วเห็นว่าเขาอยู่ที่นั่นพอดีเลยทักเขาไปเป็นห่วงว่าเห็นข่าวนี้ไหม เป็น feel แบบว่าอยู่มาเลรอเห็นข่าวนี้ หรือยังหาเรื่องคุยมากกว่า แล้วคุณแพทย์ไปมาเลทำอะไร แพท คือตอนนั้นทำงานประจำอยู่แล้วด้วยความที่วันหยุดมันหายากมาก พอได้หยุด3 วันติดก็เลยจองตั๋วแล้วไปเลย โดยที่เราไม่ได้เช็คข่าวบ้านการเมืองอะไรเลยพอไปถึงเจอเขาประท้วง ซึ่งเราเห็นมีระเบิดก็เดินผ่านแล้ว จะเข้าไปที่โรงแรมคนนี้เขาก็ inbox มาว่า เธออยู่ที่นั่นหรอมันมีข่าวแบบนี้นะเราก็ชิบหายละ มาทำไมเนี่ยเราก็เลยเอาตัวรอดก่อนตอนนั้น ยังไม่ได้ตอบ inbox อะไรเขาก็แชทหนักขวามาเลยตอนนั้นอยู่ตรงไหนทำอะไรแล้วก็เอ๊ะมันเป็นใครทำไมเราต้องแสดงความเป็นห่วงขนาดนั้นหน้าตาก็ไม่เคยเจอ อัก มันขึ้นมาใน feed พอดีก็เห็นว่าเขาน่ารักดีเป็น friend กันตอนไหนก็หาเรื่องคุย ทำไมยังไม่มีทายาทกันสักที แพทอยู่กันแบบนี้มัน happy แล้วอักมันคล่องตัวกว่าแล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่า ต้องเป็นสูตรสำเร็จว่าแต่งงานแล้ว ก็ต้องมีลูกถ้ามีลูกโลกทุกวันนี้มันยาก